คือถ้าจะพูดถึงที่มานี่มันมันมานานมากค่ะ ก็ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษานะคะค่ะนักศึกษาตอนนั้นก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ อยู่ภาควิชาเคมี แล้วก็ ปีสี่นี่ ทุกคนจะต้องเรียนวิชาโครงงานทางเคมีนะคะ ก็เลยต้องหาอาจารย์ที่จะร่วมเป็นที่ปรึกษาให้เราในการทำวิจัย ก็ได้ไปติดต่ออาจารย์พิเชษฐ์นะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ก็ ทราบว่าอาจารย์ก็มีความสนใจในการทำ ศึกษาสารที่อยู่ในมังคุดนะคะ ก็ได้เข้าไปเรียนคุยกับอาจารย์ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่มังคุดอยู่ใกล้ๆตัวนี่เองนะคะ ก็เลย เรียนอาจารย์เลยว่าขอทำวิจัยด้วยนะคะ ก็ สาเหตุที่ทำไมถึงเลือกตัวนี้ด้วยนะคะ ก็ได้คุยคุยกับอาจารย์เพราะแน่นอนอาจารย์เป็นที่ปรึกษาอาจารย์ก็อธิบายให้เราฟังเนื่องจากเราเพิ่งเริ่มฝึกการทำวิจัย ก็เริ่มต้นมาจากว่าโดยทั่วไปเวลาเราทำวิจัยนี่ค่ะไม่ใช่เราคิดว่าจะทำวิจัยโดยที่ไม่มีเป้าหมายนะคะ อันนี้ก็มีเป้าหมายเนื่องจากว่ามีการ มีลุงเขียวนะคะซึ่งเป็นนักการอยู่ที่ภาควิชานะคะ ท่านเป็นหมอชาวบ้านหมอบ้านเรียกว่าหมอชาวบ้านด้วยนะคะก็ เคยคุยให้ฟังว่ามังคุดเนี่ยเขาจะเอาเปลือกมันนะคะ ฝนแล้วก็ทาแก้แผลหนองได้ นะคะรักษาแผลหนองได้ นอกจากที่ ลุงเขียวได้แนะนำแล้วในตำราเขาก็ว่าไว้อย่างนี้เหมือนกันนะคะ ก็ เลยเกิด ข้อสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะเป็นจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นจริงแล้วเนี่ย ในมังคุดนี่มีอะไรที่เป็นตัวที่ทำให้ รักษาแผลหนองได้ ค่ะนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการวิจัยค่ะก็จะทำวิจัยมา ตอนที่เราทำนั้นเราก็ได้ทำในส่วนของเปลือกมังคุดนะคะ ได้สารมา ที่เรียกว่าเป็นสารบริสุทธิ์นะคะคือปกตินี้ถ้าเราเอาสารจากมังคุดมานี่ในมังคุดนี่สารจะ อาจจะเป็นร้อยตัวก็ได้นะคะ พืชอื่นก็เช่นเดียวกันมีเยอะมากเลยนี่เราก็สกัดได้ในเบื้องต้นเนื่องจากว่าเป็นแค่โปรเจกต์เล็กๆ ตอนนั้นเราก็สกัดสารได้มาประมาณ ห้าหก สารแล้วล่ะค่ะนะคะ ในเปลือกนะนั่นคือทำแค่ช่วงระยะสั้นค่ะ อพอต่อมา เรียนต่อนะคะ <laughs> ระดับปริญญาโทก็ต้องการศึกษาลึกขึ้นไปว่า ลึกลงไปว่าข้างในนี่มีอะไรอีกเราก็ทำเพิ่มเติมมากขึ้นตอนนี้ได้สารมาประมาณยี่สิบสาร นะคะแล้วนอกจากทำในเปลือกแล้วเรายังทำในเนื้อด้วยนะคะ แล้วเราก็ทำการทดสอบต่อเนื่องเพื่อจะไปใช้ประโยชน์โดยการทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพเบื้องต้นสุดเลยก็คือเราทำการทดสอบในฤทธิ์การยับยั้งแบคทีเรีย ปรากฏว่า หนึ่งในบรรดาทั้งหมดนะคะซึ่งให้ชื่อว่า gm-1 เนี่ยค่ะ สามารถออกฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียได้ดีมากทีเดียวค่ะ ตัวอื่นก็มีผลนะคะแต่ตัวนี้นี่ ดีผลได้ผลมากค่ะ
ซึ่งหนึ่งในสารที่เรา
หลังจากนั้นแล้วก็ ในการทำวิจัยนี่เราเป็นนักเคมีอะค่ะเราก็ก็ทำในส่วนเคมีเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมี ความร่วมมือกับทางอาจารย์หรือนักวิจัยในด้านอื่นๆนะคะก็จะมีอาจารย์ หลายหลายท่านทีเดียวที่ที่ได้นำสารอันนี้ไปทดสอบต่อนะคะ ประวัติมันก็ยาวมาอย่างที่อาจารย์หลายท่านบอกว่าเกือบจะสามสิบปีแล้วก็เอาไปทดสอบอย่างอื่นด้วยนะคะเช่น ทดสอบ ฤทธิ์ต้านการอักเสบซึ่งอาจารย์อำไพเป็นผู้ทดสอบให้นะคะแล้วก็ฤทธิ์ในการ ต้าน antioxidant คือต้านอนุมูลต้านอนุมูลอิสระค่ะก็พบว่าสามารถที่จะ จับอนุมูลอิสระได้ดีมากทีเดียวนะคะนอกจากนั้นก็เจอว่ามันมีฤทธิ์ในการฝาดสมาน ทีนี้กล่าวเอ่ยไปถึงที่ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระอันนี้นี่ จะเห็นว่าเจ้าอนุมูลอิสระนี่เป็นเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการภาวะต่างๆในร่างกายมากเลยนะคะเขาก็บอกว่าอย่าง อักเสบที่เกิดขึ้นก็ส่วนหนึ่งจะมาจาก กลไกของการเกิดกระบวนการออกซิเดชันซึ่งมีอนุมูลอิสระเป็นตัวเป็นตัวเริ่มต้นนะคะนอกจากนี้แล้วก็จะมี ส่วนที่ทำให้เกิดภาวะ หลอดเลือดแข็ง หลอดเลือดแดงแข็งนะคะก็จะมีส่วนมาจากนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ในเมื่อมันสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้ก็มีโอกาสที่จะลดภาวะหลอดเลือดแข็งนะคะหรือว่าสาเหตุของไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะค่ะทีนี้ นอกจากนั้นแล้วนะคะเมื่อกี้ที่เอ่ยแล้วคือว่าทำในสกัดสารจากเปลือกมังคุดแล้วก็ในเนื้อ นะคะในเนื้อเองก็มีสารตัว gm วัน อยู่ ในฐานะเคมีก็จะทำต่อในส่วนที่เป็นเคมี เราก็เอาสารที่เราได้จาก ผลของมังคุดนี่ค่ะ ไปเขาเรียกว่าไปปรับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสาร โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะ ทำให้มันมีฤทธิ์ทางชีวภาพต่างๆเพิ่มมากขึ้น ค่ะ
อย่างเช่นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
อย่างเช่น เปลี่ยนโครงสร้าง เติม หมู่เขาเรียกว่าเป็นหมู่ฟังก์ชันต่างๆเข้าไปในโครงสร้างของตัวเริ่มต้นของมันนะคะเช่นใน gm วัน นี่เราก็เปลี่ยนนู่นนิดเปลี่ยนนี่หน่อยแล้วก็เอา สารที่เราเปลี่ยนโครงสร้างแล้วไปทำการทดสอบ ต้านแบคทีเรียต้านอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะแล้วดูว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็จะมีบางตัวที่ฤทธิ์ดีขึ้นค่ะเชื้อแบคทีเรียก็จะเป็นเชื้อจะจะจะมีหลายชนิดนะคะแต่ว่าเชื้อที่เรายกตัวอย่างให้เห็นได้ง่ายๆก็คือเชื้อที่ทำให้เกิดแผลหนอง
แผลเนาะ
น้องนะคะที่เป็นค่ะอันนั้นค่ะ
เขาจะใช้วิธีสมานให้หาย
ชัดเจนเลย อ๋อค่ะก็คือเจ้าตัวนี้ก็ได้เราก็ได้ลองเอาทำเป็นครีมนะคะแล้วก็ไปทำการ ให้อาสาสมัครได้ทาดูนะคะอาสาสมัครที่ เป็นแผลนะคะเป็นแผลแล้วก็เป็นหนอง ไปทาก็พบว่าทำให้แผลหนองนั้นหายได้เร็วกว่าปกติที่ปล่อยแบบไว้เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาเราทดสอบในเซลล์นี่เราจะทดสอบเทียบกับยาปฏิชีวนะแวนโคไมซินนะคะถ้าพูดในทางวิชาการก็จะมีฤทธิ์ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ แต่ของเรานี่ได้จากธรรมชาตินะคะ แล้วแวนโคไมซินก็แพง นะคะ ที่ตัวเองสกัดนี่ในในส่วนเบื้องต้นซึ่งทำมาหลายปีแล้วนะคะก็ได้สารประมาณยี่สิบกว่าตัวแต่หลังจากนั้นนี่ก็ มีผู้สนใจเข้ามาทำเยอะแยะทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะคะตอนนี้เขาก็ได้สารน่าจะ สามถึงสี่สิบ ตัวแล้วค่ะซึ่งเราคิดว่าเราก็คงไม่ไม่ต้องกลับไปทำตรงนั้นแต่เราเอาสิ่งที่เราได้อยู่นี่ไปทำประโยชน์ประยุกต์ใช้ให้ให้มีประโยชน์มากขึ้นจะดีกว่า